ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาตามตัวเลขกันต่อเนาะค่ะเนาะใกล้โค้งสุดท้ายแล้วของพระอาจารย์โต้งวัดนิรนามเนาะค่ะเนาะ มาติดตามของอาจารย์เบิ่งว่าอาจารย์สิเน้นให้โตใดเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ญา พารวยในเด้อค่ะเด้
โนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุขอให้เจริญเจริญเด้อโยมพ่อโยมแม่ให้สมดังปรารถนาขอให้มีโชคมีชัยมีลาภในงวดวันที่หนึ่งมิถุนาจะถึงอีกบ่กี่ชั่วโมงเนาะ
อ
ค่ะ
มันมันเฮงกันทุกคน
เมื่อนี้เมื่อโชคค่ะเมื่อมัน
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ไปเอาหาวในบุพอพูดสิได้หลายก็ได้หลายนี่ม่วนนี่ผู้บ่ได้บ่ได้เลยตัวชื่อได้บ่ล่ะไม่บ่แม่ก็ได้
ค่ะ จังว่าค่ะบ่ทันได้ตอบ
ไม่ตอบ
อัน อยากให้อาจารย์เน้นเน้นให้แน่ค่ะ เลขเลขนี่สิเน้นตัวใด
อ๋อเน้นเน้นให้เราตัวนี้นะ
ค่ะ
เน้นให้เราตัว
ขอดูหน่อยครับ
อ๋ออาจารย์เขียนใส่กระดาษไว้แล้วเนาะ
แม่น
บ่มีซองนี่หมอม
เอาว่าเป็นหยังพ่อว่าเป็นหยังอธิษฐานใส่บาตรเลย
อืมค่ะ
มันซื้อมันซื้อสองเก้าว่าได้ก็ซื้อสามเก้า
ตอนนี้อาจารย์ก็เขียน
ครับผมก็ว่าท่านน่ะบอก
ที่ให้ที่ให้เน้นนะให้เน้นสามเก้าพ่อ
สามเก้า
โอ้ เน้นเน้นสามเก้าบ่ค่ะ
หก เก้าห้าสองเก้าห้าสองน่ะ มันซื้อว่าได้ให้ซื้อหกห้าสอง
โอ้ให้เก้าหาสองค่ะ มันเต็มให้ซื้อหกหาสองเน้นนี่คือสามเก้า
สามเก้านี่เน้นเลยครับ
เน้นเลยเห็นบ่ค่ะ
สองห้าห้าสองนี่มันซื้อว่าได้สองสี่เด้อ
ค่ะ
ก็ให้เน้นให้เน้นสามเก้า
เน้นสามเก้าเนาะค่ะ FC เนาะเน้นสามเก้า
แม่น
มันสามเก้าเนาะเก้าห้าสองหกห้าสองสามเก้าสองเก้าสองสี่สามหกสองหก
ตัวตัวนั้นที่ขีดเส้นใต้น่ะคือเน้นให้เด้อ
อืมเน้นสามเก้าเนาะค่ะ
สี่ก็จักแผ่นนะปูเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งนำ
เอา FC เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ
อันนี้ครับก็
เป็นแนวทางในการ
โอ้ พี่
ซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันเนาะค่ะมื้อนี้